สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอาทิตย์วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ วันอาทิตย์ในอัฐมวารปัสกา บทอ่านจากบทเทศโดยนักบุญออกุสตินพระสังฆราช หัวข้อก็บอกว่าการบังเกิดใหม่ในพระคริสต์เจ้า ลูกที่รักในพระคริสต์เจ้า พ่อขอพูดกับพวกเธอ ซึ่งเพิ่งเกิดใหม่ได้ศีลล้างบาป ลูกทั้งหลายเป็นลูกที่เกิดใหม่ของพระศาสนจักร เป็นของประทานของพระบิดาเป็นผู้พิสูจน์ว่าพระศาสนจักรผู้เป็นมารดากำลังผลิดอกออกผล พวกลูกทุกคนผู้ยึดมั่นในพระเจ้า เป็นเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นรังผึ้งใหม่ เป็นดอกไม้งามแห่งศาสนบริการของเรา เป็นผลงานของเรา เป็นความชื่นชมและมงกุฎของเรา พ่อขอยกถ้อยคำของนักบุญอัครสาวกเปาโล มากล่าวกับพวกลูก จงสวมใส่พระเยซูคริสต์เจ้า อย่าบำรุงบำเรอเนื้อหนังและความปรารถนาของมัน และดังนี้พวกลูกจะสวมชีวิตของพระองค์ ซึ่งลูกได้สวมใส่มาแล้วเมื่อรับศีลศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนที่ได้รับศีลล้างบาปในพระคริสต์เจ้าก็สวมใส่พระคริสต์เจ้า ไม่มียิวหรือกรีก ไม่มีทาสหรือไทไม่มีชายหรือหญิง เพราะทุกคนเป็นหนึ่งเดียวในพระเยซูคริสต์เจ้า พลังของศีลศักดิ์สิทธิ์ประการนี้ก็คือเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ที่ประสาทชีวิตใหม่ เริ่มเวลานี้ด้วยการยกบาปทั้งสิ้นที่ทำมา และจะสำเร็จบริบูรณ์ด้วยการกลับคืนชีพของผู้ตาย ด้วยศีลล้างบาปท่านได้ถูกฝัง กับพระคริสต์เจ้า ในความตาย เพื่อว่าท่านจะได้กลับมีชีวิตใหม่อย่างเดียวกับพระคริสต์เจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย พวกท่านก็เช่นกัน ต้องดำเนินชีวิตใหม่ ขณะที่ท่านเดินทางด้วยความเชื่อ ตราบที่ท่านเดินทางด้วยร่างกายที่รู้ตาย อยู่ห่างจากพระเป็นเจ้า แต่โดยที่ท่านมุ่งหน้าไปยังพระองค์ ผู้ทรงเป็นหนทางแท้จริงและมั่นคงสำหรับท่าน คือพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพราะเห็นแก่ท่าน สำหรับผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงสงวนความสุขอันยิ่งใหญ่ สำหรับผู้ที่วางใจในพระองค์ พระองค์จะแสดงความบรมสุขนั้น และในที่สุดสิ่งที่เขาไว้ใจในโลกนี้ เขาจะได้รับอย่างแท้จริง วันนี้เป็นวันอัฐมวารการบังเกิดใหม่ หรือว่าวันที่แปดนะ วันนี้เป็นวันอันสำเร็จบริบูรณ์ในพวกลูก ซึ่งหมายถึง ความสำคัญ ของความเชื่อที่เป็นรูปแบบในพันธสัญญาเดิม คือการเสด็จ รับศีลตัดณวันที่แปดหลังจากวันเกิดเมื่อพระเจ้าได้ทรงรับได้กลับคืนพระชนชีพพระองค์ได้ทรงสลัดความรู้ตายทางเนื้อหนังพระกายที่กลับพระชนชีพของพระองค์นั้นเป็นร่างกายเดียวกับก่อนสิ้นพระชนแต่กลับเป็นร่างกายอมตะด้วยการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์ได้เฉลิมฉลองวันอาทิตย์ให้เป็นวันพระเจ้า แม้ว่าเป็นวันที่สามหลังจากพระทรมานแต่วันนี้ก็เป็นวันที่แปดหลังจากวันซะบาโต ด้วยประการนี้จึงเป็นวันแรกของสัปดาห์ครับพี่น้องนี่ก็เป็นกล่าวถึงการบังเกิดใหม่ของพระคริสต์เจ้านั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตของพระองค์นั้นผ่านจากความเป็นมนุษย์ไปสู่ความเป็นพระเป็นเจ้า อย่างแท้จริงอีกครั้งหนึ่งแล้วจริงพระองค์ก็เป็นพระเจ้าแท้จริงอยู่แล้วแต่ว่าสภาพความเป็นมนุษย์ของพระองค์นั้นก็ถูกตายไปสิ้นไปนะด้วยการสิ้นพระชนม์และถูกฝังในคูหาและการกลับเป็นขึ้นมาของพระองค์นั้นก็เป็นองค์พระเยซูเจ้าแต่ในอีกสภาวะหนึ่งในร่างกายอีก อย่างหนึ่งคือในสภาวะของพระเจ้านั่นเองนะครับนี่คือสิ่งสำคัญการบังเกิดใหม่ในพระคริสต์เจ้านั่นคือเมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าแล้วเราก็จะบังเกิดใหม่เช่นนี้กลับเป็นชีวิตใหม่ในพระเป็นเจ้าคือชีวิตนิรันดรนั่นเองเป็นชีวิตที่จะไม่รู้ตายอีกต่อไปนี่คือสิ่งสำคัญที่เป็นข้อคิดของนักบุญออกุสตินพระสังฆราชได้เทศและได้บอกประชาชนอย่างนี้ พูดถึงการสลัดเนื้อหนังก็คือทิ้งร่างกายซึ่งเป็นวัตถุ เนื้อหนังของเราเนี่ยไปแล้วก็รับเอาชีวิตชีวิตของพระเป็นเจ้าชีวิตจิตชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าเข้ามาสวมใส่แทนและจากนั้นเองชีวิตที่เป็นพระเป็นเจ้านั้นก็ทำให้เรานั้นได้ก้าวหน้าไปและดำรงชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอดไป เราทุกคนนั้นก็หวังในการกลับคืนชีพแม้ยังไม่ปรากฏแท้จริงเวลานี้แต่ก็แน่นอนเราจะกลับคืนชีพ เพราะเราได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์อันหมายถึงความสำคัญข้อความจริงประการนี้นอกนั้นเรายังได้รับมัดจำของพระจิตเจ้าด้วยเมื่อท่านกลับคืนชีพในพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระองค์แล้วก็จะแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนซึ่งพระคริสต์เจ้าประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้าจงฝักใฝ่ในของสวรรค์อย่าฝักใฝ่ของแผ่นดินเพราะท่านได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนเร้นอยู่กับพระคริสต์เจ้าในพระเป็นเจ้าเมื่อพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านปรากฏมาท่านก็จะปรากฏมา กับพระองค์ในพระสิริรุ่งโรจน์ด้วยนะครับนี่เป็นบทสรุปจากบท เทศของท่านนักบุญออกุสตินพระสังฆราชพูดถึงชีวิตการกลับคืนชีพพร้อมกับองค์พระเยซูเจ้าของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ให้เรามีความหวังให้เรามีความมั่นใจนะครับวันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์ในอัฐวานปัสกาก็คือหมายเป็นวันที่แปด หลังจากที่พระองค์ทรงเสด็จกลับเป็นขึ้นมาแล้วก็เมื่อเป็นอย่างนั้นใน ธรรมเนียมก็คือเด็กที่เกิดมาแปดวันธรรมเนียมชาวยิวสมัยเขาก็จะพาไปไปรับศีลตักไปอะไรอย่างนั้นนะครับนะครับพระเยซูเจ้าก็คงเป็นอย่างนั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เป็นไปตามประเพณีของชาวยิวแต่ว่านั่นเป็นเรื่องภายนอกนั่นเป็นเรื่องของภายนอกที่มองเห็นได้แต่สำคัญก็คือพระองค์ทรง บังเกิด ทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์และพระองค์ก็ทรงเจริญชีวิตนิรันดรเราซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์บอกแล้วเราก็จะได้รับเช่นเดียวกันนั่นคือชีวิตนิรันดรซึ่งทุกคนก็มีความหวังและความต้องการเช่นนั้น ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด